ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องเรียนคอมกับครูหมูนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้ทริค เทคนิค computer ง่ายๆนะครับ ว่า เราจะแก้ปัญหา computer นี้ยังไงนะครับเผอิญว่าวันนี้ผมจะแก้ปัญหาเพื่อนๆนะครับ แก้ปัญหาเกี่ยวกับ ไอคอนนะครับว่าไอคอนมันหายไปเนี่ยไอคอน This PC ผมมันหายเนี่ยผมจะเอาไอคอน This PC ผมกลับมาเนี่ยผมจะทำยังไงนะครับง่ายๆครับไปดูกันเลยคลิกขวาครับแล้วก็เลือก Personalize นะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไปคลิกที่ธีมครับเมนูธีมด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ๊บเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไปเลือก Desktop Icon Setting นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ ปุ๊บเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า จะไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกหน้า computer นะครับ วิธีการก็คือครับติ๊กเครื่องหมายถูกหน้า computer นะครับ เสร็จแล้วก็กด Apply ครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ เจ้า This PC ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเจ้า This PC นะครับ ที่บางเครื่องเพื่อนๆอาจจะเผลอลบไปนะครับ หรือว่าบางเครื่องเนี่ยเพื่อนๆอาจจะทำหาย นะครับ กดโอเคครับ ปุ๊บ เจ้า This PC ก็กลับมาแล้วครับ นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube เรียนคอมกับครูหมูให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ